โดยประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะพาประเทศไปรอดครับขณะที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธเตือนว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่จุดอันตรายหากรัฐบาลไม่แก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกร พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Daily News ระบุว่าสถานการณ์การเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำลังเดินเข้าสู่จุดอันตรายในภาวะที่ความศรัทธาต่อรัฐบาลและคอสอชอเริ่มถดถอย เพราะประชาชนจำนวนมากยังมีความทุกข์ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรซึ่งเป็นรากฐานของชาติยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาให้พ้นจากหนี้สินและความยากจน ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องเร่งแก้ไขปัญหา พลเอกชวลิตกล่าวด้วยว่าคอสอชออย่าไปคิดว่าต้องมาพัฒนาบ้านเมืองให้ยิ่งใหญ่และร่างรัฐธรรมนูญที่ยิ่งใหญ่แต่ควรหันกลับไปมองและดูแลประชาชนว่ามีความลำบากอย่างไรซึ่งไม่ใช่แค่รัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเพื่อมาร่างใหม่ ดังนั้นตอนนี้นายกรัฐมนตรีต้องเข้าใจว่าปัญหาหลักคือความยากจนกำลังเป็นชนวนสร้างความขัดแย้งขั้นสูงสุดพร้อมกับระบุว่าบ้านเมืองมาถึงจุดที่อันตรายแล้ว นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีระบุว่าสถานการณ์การเมืองไทยจากนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและมีความเข้มข้นเป็นจังหวะที่คอสอชอเริ่มเข้าสู่กระบวนการคืนอำนาจให้กับประชาชนและด้วยหลายปัจจัยอาจทำให้กระบวนการต่างๆต้องเร่งรัดมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงกดดันทางเศรษฐกิจหรือปัญหาภายในประเทศจึงเป็นปีที่คอสอชอและรัฐบาลต้องบริหารงานอย่างทุ่มเทให้เดินตามโรดแมป นายอภิสิทธิ์กล่าวว่าสำหรับเรื่องที่น่าเป็นห่วงในปีนี้ในมุมของประชาชนคือเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาภาคการเกษตรที่ส่งผลกระทบกับสังคมในวงกว้างเพราะถ้าชาวนาและชาวสวนยางมีรายได้น้อยและยังมองไม่เห็นว่ามีปัจจัยบวกที่จะเข้ามาช่วยดึงให้หลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้ ส่วนเรื่องประเด็นทางการเมืองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าเมื่อเกิดกรณีที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอุทยานราชภัฏว่ามีการกระทำที่ไม่ชอบได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความน่าเชื่อถือของรัฐบาลและคอสอชอรวมถึงส่งผลกระทบทางการเมืองเพราะฉะนั้นความละเอียดอ่อนในประเด็นดังกล่าวจะมีมากขึ้นการทำงานของคอสอชอและรัฐบาลจึงต้องระมัดระวังมากขึ้นไม่ให้เกิดปัญหาการทุจริตถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นต้องดำเนินการในมาตรฐานที่สังคมพอใจ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษกล่าวแสดงความเชื่อมั่นในตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่าจะสามารถนำประเทศเดินสู่โรดแมปการปฏิรูปประเทศได้สำเร็จแม้จะมีแค่เวลาปีกว่าๆเท่านั้นเพราะนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่มุ่งมั่นกล้าทำอะไรก็ได้ที่เสี่ยงเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่มีเรื่องเสียหายจึงคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะทำได้ดีก็อยู่ที่ความร่วมมือของประชาชนในชาติด้วย